ปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอนยืนยันยังไม่พบการลักลอบนำเข้าโคกระบือจากประเทศเพื่อนบ้านเตือนประชาชนพบโคกระบือตายหรือป่วยตายผิดปกติแจ้งปศุสัตว์ทันทีอย่าชำแหละเพื่อบริโภคโดยเด็ดขาดนายสมพงษ์พิพัฒน์พงษ์ชัยปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่ากรมปศุสัตว์ได้ออกคำสั่งชะลอการนำเข้าโคกระบือจากประเทศเพื่อนบ้านเป็นเวลาสองปีตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะส่วนการเคลื่อนย้ายสัตว์ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยบูรณาการทั้งฝ่ายทหารปกครองตำรวจท้องที่ท้องถิ่นได้ทำการควบคุมโรคตามข้อสั่งการของกรมปศุสัตว์อย่างเข้มงวดสำหรับการลักลอบนำเข้าโคกระบือในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเราได้ควบคุมดูแลอย่างเข้มงวดไม่พบการลักลอบนำเข้าตามแนวชายแดนและแจ้งไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนในเขตแนวชายแดนหากพบว่ามีการลักลอบนำเข้าโคกระบือให้แจ้งมายังปศุสัตว์จังหวัดปศุสัตว์อำเภอได้ทันทีสำหรับโคกระบือของเกษตรกรที่อยู่ในหมู่บ้านตามแนวชายแดนได้ทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคและควบคุมโรคต่างๆไว้แล้วนายสมพงษ์พิพัฒน์พงษ์ชัยปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอนกล่าวต่อไปว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคแอนแทรกซ์ในหลายจังหวัดตามที่มีข่าวนั้นในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนยังไม่มีรายงานการพบโรคแอนแทรกซ์ในสัตว์และประชาชนแต่อย่างใดนะคะปศุสัตว์จังหวัดแม่ฮ่องสอนเข้มงวดและเฝ้าระวังมาตลอดและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รับทราบด้วยหากเกษตรกรพบสัตว์ตายเฉียบพลันหรือป่วยตายและมีเลือดไหลออกจากปากจมูกให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์อำเภอทันทีเพื่อตรวจสอบและควบคุมโรคพร้อมกันนี้ได้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนงดบริโภคเนื้อดิบจากสัตว์ให้ความรู้ในการป้องกันโรคในพื้นที่ส่วนกรณีที่พบโคตายในพื้นที่บ้านแม่สลาบตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียงนั้นจากการตรวจสอบของปศุสัตว์อำเภอโคที่ตายสาเหตุเกิดจากแก๊สในกระเพาะอาหารทำให้สัตว์ท้องอืดหายใจไม่ออกและตายไม่ใช่เกิดจากโรคระบาดสัตว์แต่อย่างใด
การเฝ้าระวังการลักลอบนำเข้า สัตว์จากต่างประเทศนี้ได้ดำเนินการยังไงบ้าง
เราได้ ข้อแรกเราได้ประจำพันธ์ให้เกษตรกรประชาชนในพื้นที่ที่อยู่ตามพื้นที่ตามแนวชายแดนครับได้รับทราบนโยบายของกรมปศุสัตว์ว่าใน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมปศุสัตว์ได้สั่งห้ามชะลอการนำเข้าโคจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ส่วนสัตว์ที่อยู่ตามในพื้นที่ ชายแดนนะครับที่ติดต่อ พื้นที่ระหว่างประเทศเพื่อนบ้านเราได้ทำการฉีดวัคซีนป้องกันโรคประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรเข้าใจในการเคลื่อนย้ายสัตว์ในการควบคุมโรค เพื่อเป็นการป้องกันโรค ระบาดต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ตลอดแนวชายแดนของแม่ฮ่องสอนของเราตอนนี้ไม่มีการลักลอบนำเข้าโคกระบือนะฮะ
ครับจาก การรายงานข่าวจากพื้นที่นะครับไม่มีรายงานข่าวในการลักลอบนำสัตว์จากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับยังไม่มีรายงานในการพบโรคแอนแทรกในสัตว์นะครับ และใน ในประชาชนนะครับซึ่งทางกรม
ทศพลบุญยพัฒน์ผู้สื่อข่าวประจำจังหวัดแม่ฮ่องสอน ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน